ว้าว มันนี่หยังอะไรเนี่ย ผู้ใดเอามาเฮ็ดไว้ฮะเนี่ย ป้าก็เป็นแต่แสบแท้อีหยังน้ำแดงๆนี่ก็เป็นแต่กินแท้ฮะนี่ ป้าซิมจะค่ำกันด้วยจ้ะ อะไรเอ่ยทำไมมัน น่าอร่อยจังเลยไหนชิมดูสักคำสิ อือหือ อืม ทำไมมันหวานเย็นชื่นใจอย่างนี้คะเนี่ย อิงสวัสดีจ้าสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ไปสวนค่ะไปเลือหอม เลือหอมมาตากเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปเบิ่งก่อนนะจ๊ะค่ะอิงไปสวนมาจ้าอันนี้ก็คือไปลื้อไปลื้อหอมแดงค่ะปลูกกินหัวนะจ้าอันนี้ก็สิเป็นหอมแบ่งค่ะต้นหอมค่ะ สิเฮ็ดสายพันธุ์นะคะไว้ปลูกอีกรอบหนึ่งค่ะ ก็เลย อากาศก็เริ่มร้อนแล้วจ้ะแดดจ้าเลย ตอนนี้ก็ ต้องกินหวานๆเย็นๆค่อยสิชื่นใจค่ะค่อยสิมีแห้งยาวๆขึ้นมานะคะ ชื่นใจ ไหนชิมอันนี้สิ อันนี้ แล้วแต่คนมักเนี่ย อันนี้ก็อร่อยค่ะ อันนี้ก็จะหวานไปหน่อย สำหรับคนไม่ชอบหวานก็ต้องมาทำ มะเขือเทศลอยแก้วสำหรับคนที่ เอาไปตากแห้งหรือว่าอบก็สิเป็นเก็บไปกินโดนได้ค่ะ ก็จะบ่ไม่อยาก สวย อันนี้ก็แซ่บเนาะค่ะอืม ชิ้น อร่อยดู อืม ค่ะ ท่านเองสิพาท่านผู้ชมไปเชื่อมมะเขือเทศไว้กินนะจ๊ะมะเขือเทศปลอดสารมะเขือเทศจากสวนเฮาเอง อาอิ๋ง Youtube สวัสดีจ้าเมื่อนี้พาพี่ๆน้องๆมาเชื่อม มะเขือเทศนะจ๊ะ เฮ็ดง่ายๆ ค่ะ สไตล์บ้านๆเฮานี่แหละจ้ามะเขือเทศ เหลืออยู่เหลือกินเนาะจ้า เก็บอยู่สวนเฮา กินบ่ทันเฮาก็มาเฮ็ด เป็น มะเขือเทศเชื่อม เอาไว้กิน ช่วงนี้อากาศเริ่มสิ เข้าหน้าร้อนพอดีนะจ้า กะมาเฮ็ดเชื่อมมะเขือเทศไว้กินค่ะ เอาแช่ตู้เย็นไว้กะ หวานๆหอมๆแซ่บๆค่ะ ก่อนอื่นเฮากะ เอาน้ำใส่ ใส่ปูน ปูนขาวปูนแดงก็ได้นะจ้า เฮาต้องแช่ น้ำปูนสิได้แข็งเฮาค่อยเอาไปเชื่อมนะจ้ะ อุ๊ยโอ้ เฮามาเอาเม็ดออกจ้า บางคนก็ บ่เอาเม็ดออกก็ได้ ออกก็ได้บ่ออกก็ได้จ้า ตามใจชอบนะจ้า เขือเทศสีดา เขือเทศน้อย เขือเทศใหญ่ อืม เอามือล้วงเอาแต่ เมล็ดมันออก ค่ะ เสร็จแล้ว ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ค่ะ ค่ะ หลังจากที่เฮาขวัญเม็ดออกแล้วเฮาก็ แช่น้ำปูนไว้ก่อนนะจ้า สี่ชั่วโมง หรือว่าครึ่งมื้อหรือว่าหนึ่งมื้อก็แช่ได้จ้าบ่เป็นหยัง แช่ไปโดนเขาก็แข็ง ค่ะ แช่ไปก่อนนะจ้า เดี๋ยวเฮาก็ค่อยไปลงมือเชื่อมกันจ้า หลังจากที่อิงได้เอามะเขือเทศแช่ แช่น้ำปูนนะคะ แช่น้ำปูนแล้วค่ะ แล้วก็ไปล้างเนาะจ้า ไปล้างให้สะอาดค่ะ ก็ เอาลงใส่หม้อเนาะจ้า แล้วก็เฮาสิมาเชื่อมกันค่ะ ไอ้มะเขือเทศ ก็อยู่ประมาณหนึ่งกิโลจ้ะ แล้วก็สิใส่น้ำตาลอยู่ประมาณครึ่งกิโลเด้อค่ะ อิงก็สิใส่น้ำตาลทรายแดงจ้า เพราะว่าเขาสิหอมเนาะค่ะ บังเอิญถ้าผู้ใดมีใบเตยเอาใบเตยมาใส่นำก็ได้เด้อจ้า มาขอด มาขอดเป็นม้วนๆค่ะ แต่ว่าบังเอิญครั้งนี้อิงนะบ่ได้ไปเอาใบเตยอยู่บ้านพี่สะใภ้ค่ะ ยังใบเตยนี่แหละจ้า อิงนะ บ่ทันเอามาปลูกอยู่ สิได้มาปลูกทิ้งไว้อยู่ค่ะ เพราะว่ามัก มักกินเดี๋ยวจะเปิดแก๊สก่อนนะจ้า หมุนหัวแก๊สนิดหนึ่งก่อนค่ะ เฮ็ดน้ำคลุกคลิกนะคะ นิดหน่อย บ่ได้ใส่น้ำหลายเด้อจ้า เฮาสิกาเบิ่งประมาณเอา เพราะว่าน้ำตาลก็สิละลายค่ะ สิค่อยๆละลายเองเนาะค่ะ เฮาก็สิเฮ็ดไฟอ่อนค่ะ เฮาก็เฮ็ดกินสบายสบายสไตล์บ้านๆเฮานี่ล่ะจ้า เดี๋ยวก็สิค่อยละลายไป ลางคนเพิ่นก็เอาอั่น น้ำตาลละลายน้ำก่อนค่ะ แต่ว่าอิงส่วนมากเชื่อมก็สิเฮ็ดแบบนี้โลด เฮ็ดแบบง่ายๆนั่นแหมจ้า เดี๋ยวเขาก็ละลายไปเองค่ะ ไฟอ่อนๆ เตาถ่านก็ได้ เตาแก๊สก็ได้จ้า เดี๋ยวเกลือก็อยู่ประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ ใส่หลายมันก็สิเค็มนะคะ พอให้เขาได้มีรสปะแล่มปะแล่มจักหน่อยค่ะ ยิ่งก็สิเอาฝาปิดไว้เลยค่ะ ก็สิเฮ็ดไฟอ่อนๆไว้ค่ะ ปรับอุณหภูมิ เฮ็ดไฟอ่อนๆไว้เนี่ย ทำอ่อนๆนะคะ ค่ะ เชื่อมมันสิได้งาม ใจเย็นๆค่ะ เวลาเราเชื่อมเฮ็ดไฟอ่อนๆนะคะ เพราะว่าค่ะ เพราะว่ามันเป็นหม้อตุ๋นเฮ็ดไฟอ่อนได้ค่ะ ค่ะ เราก็สิ ตุ๋นหรือเชื่อมไปเรื่อยๆเนาะค่ะ ค่ะ อันนี้เองสิพามาเบิ่ง มะเขือเทศเชื่อมค่ะ ตุ๋นไว้สักพักแล้วนะคะ เดี๋ยวมาเปิดฝาเบิ่งเลยนะจ๊ะ โอ้โห กำลังสีสวยงามมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเอาทัพพีคนนิดนึง ค่ะ ถ้าเราใส่หม้อตุ๋นก็สิดี สำหรับตุ๋นอาหารต่างๆนะคะ สิเปื่อยไว ตุ๋นกระดูกหมูตุ๋นอิหยังก็ได้จ้า มื้อนี้ก็เลยได้มาเชื่อมมะเขือเทศนะคะ เดี๋ยวสิตักขึ้นนะจ๊ะฮะนี่ สีสวยมากๆเลยค่ะ แซ่บ บางคนก็เอาให้ผักสะเด็ดน้ำค่ะ อือหือค่ะ เนี่ย อันนี้ อันนี้มะเขือเทศชิ้นใหญ่ มะเขือเทศลูกทอด ค่ะ ชิ้นน้อยๆนี่ก็สิเป็นมะเขือเทศสีดานะคะ สีสวยคือกันจ้านี่เห็นปะ ค่ะ เนี่ย อันนี้จะเนื้อเยอะค่ะ มะเขือเทศลูกทอด เดี๋ยวจะเก็บมาเชื่อมอีกแล้ว เก็บใส่ตู้เย็นไว้ ไว้กิน อ่า ช่วงนี้สิเป็นอากาศร้อนพอดีค่ะ ใส่น้ำเชื่อม โอ้โห สุดยอดค่ะ เนี่ย ค่ะ อันนี้ก็มาตักผักขึ้น กระชอนใหญ่นิดนึงค่ะ มัน <laughs> มีหลายกระชอน กระชอนเล็กเฮ็ดกับข้าวมื้อเช้านี่ก็เลยบ่ได้ทันได้ล้างค่ะ ก็เลยใส่กระชอนใหญ่ไปนิดนึงค่ะ น้ำเชื่อมนี่อย่าเพิ่งทิ้งนะจ้า เอามาเชื่อมได้อีกค่ะ เดี๋ยวเพิ่มน้ำตาล เดี๋ยวยังสิไปเก็บ รอบหน้าสิไปเอาใบเตยมาใส่ค่ะ โอ้ย สวย น้ำเชื่อมอย่าเพิ่งทิ้งเด้อจ้า ถ้าผู้ใดอยากกินแบบนิ่มๆค่ะ เดี๋ยวพักให้สะเด็ดน้ำ ถ้าผู้ใดอยากกินนิ่มๆก็สามารถเอาใส่กระปุกเข้าตู้เย็นได้เลย แล้วหันนี้เวลานั้นเราเอาใส่น้ำแข็ง เดี๋ยวทำน้ำน้ำอ่าลอยแก้ว เดี๋ยวจะไปทำให้ดูนะคะ ค่ะ ใส่เลยนะคะ ตักใส่เลย หวานหวานเย็นๆค่ะโอ้ย นี่ สุดยอดเลยนะคะ เนี่ย ถ้าใครชอบหวานนะคะ ก็เติมน้ำเชื่อมตรงนี้ละค่ะ นี่ นี่ถ้าใครชอบหวานนะคะ ก็เอาน้ำเชื่อมตรงนี้แหละ ใส่เลยนะคะ ยิ่งมีใบเตยนี่มันจะหอม มันจะอร่อยมากเลยค่ะ นี่ เป็นของหวานได้ด้วยนะคะ ของหวานแบบหน้าร้อนพอดีเลยค่ะ อือหือ อือหือ อร่อยมากๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าฮะนี่ มะเขือเทศลอยแก้วของเราอร่อยมากค่ะ แล้วก็มะเขือเทศเชื่อมค่ะ สีก็สวยสวยจ้า มองดูจ้าหน้าตาสดใสงดงามเลยค่ะ สีแดงองตรงอยู่ค่ะ อันนี้ก็ลอยแก้วแบบสีสดใสสวยงามหลายๆจ้า อย่าลืมเฮ็ดกินเด้อจ้า มะเขือเทศเฮาอยู่ในสวนนะจ้า ถ้ามักกะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้อิงเป็นกำลังใจสร้างคลิปต่อไปนะเด้อจ้า ลาไปก่อนจ้าคลิปนี้จ้า เดี๋ยวพ้อกันใหม่นะจ้า สวัสดีจ้า